มาถึงขั้นตอนที่ หก การเพิ่มประสิทธิภาพ Optimization แล้วค่ะ หลักการสำคัญของขั้นตอนนี้คือ จะทำอะไรเพื่อลดความเสี่ยงนั้น สำหรับ Failure Mode ที่มี Action Priority High หรือ Medium เราจะต้องกำหนดมาตรการแก้ไขและป้องกันที่ชัดเจนและเป็นไปได้ค่ะ เป้าหมายของเราคือการลดค่า Action Priority ให้ลงมาอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ โดยการลดค่า Occurrence O หรือเพิ่มความสามารถในการตรวจจับ ลดค่า Detection D ค่ะ ขั้นตอนนี้ประกอบด้วย สอง ขั้นตอนย่อย ได้แก่ การกำหนดมาตรการแก้ไข recommended actions และการติดตามและประเมินผลใหม่ tracking and re-evaluation ค่ะ
การเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการ PFMEA เป็นขั้นตอนที่ หก ของกระบวนการ PFMEA โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อกำหนดการดำเนินการที่ช่วยลดความเสี่ยงในกระบวนการผลิต และประเมินประสิทธิภาพของการดำเนินการเหล่านั้นค่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการคือ กระบวนการที่ลดความเสี่ยงในการผลิตผลิตภัณฑ์ ที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การเพิ่มประสิทธิภาพจึงเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่องค่ะ
วัตถุประสงค์ของการเพิ่มประสิทธิภาพมีดังนี้ค่ะ การระบุการดำเนินการ ระบุการดำเนินการที่จำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงในกระบวนการผลิต การมอบหมายความรับผิดชอบ กำหนดผู้รับผิดชอบ และวันเป้าหมายแล้วเสร็จสำหรับแต่ละการดำเนินการ การยืนยันประสิทธิภาพ ดำเนินการ บันทึกผล และยืนยันประสิทธิภาพของการดำเนินการที่ได้ทำไปแล้ว การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ประเมินความเสี่ยงซ้ำหลังการดำเนินการ และใช้เป็นพื้นฐานในการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่องค่ะ
แนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพที่มีประสิทธิภาพมีดังนี้ค่ะ การปรับเปลี่ยนกระบวนการเพื่อลดโอกาสเกิดของสาเหตุความล้มเหลว การเพิ่มความสามารถในการตรวจพบ เพื่อตรวจพบสาเหตุหรือรูปแบบความล้มเหลว การประเมินซ้ำ ประเมินขั้นตอนที่ได้รับผลกระทบอีกครั้งทั้งหมด การเพิ่มประสิทธิภาพจะมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อดำเนินการตามลำดับขั้นตอนที่เหมาะสม โดยเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนกระบวนการ เพื่อลดโอกาสเกิดของสาเหตุความล้มเหลว จากนั้นจึงเพิ่มความสามารถในการตรวจพบสาเหตุ หรือรูปแบบความล้มเหลว และสุดท้ายคือ การประเมินขั้นตอนกระบวนการที่ได้รับผลกระทบอีกครั้งทั้งหมดค่ะ
การมอบหมายความรับผิดชอบในขั้นตอนการเพิ่มประสิทธิภาพมีความสำคัญมากนะคะ กำหนดผู้รับผิดชอบ บุคคลผู้รับผิดชอบจะต้องติดตามสถานะของการดำเนินการ และรับผิดชอบในการดำเนินจริง กำหนดวันที่คาดว่าจะแล้วเสร็จ วันที่คาดว่าจะแล้วเสร็จ ควรตั้งให้เป็นจริงได้ เช่น ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ บันทึกวันที่ดำเนินการแล้วเสร็จ วันที่ดำเนินการแล้วเสร็จจริงสำหรับการดำเนินการป้องกันและการตรวจพบ ควรถูกบันทึกไว้ การดำเนินการแต่ละรายการควรมีผู้รับผิดชอบ และวันที่คาดว่าจะแล้วเสร็จกำกับไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการจะถูกติดตาม และดำเนินการจนเสร็จสิ้น การกำหนดความรับผิดชอบที่ชัดเจน จะช่วยให้การบริหารจัดการความเสี่ยงมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
สถานะของการดำเนินการในขั้นตอน Optimization มีหลายสถานะด้วยกันค่ะ เปิด Open การดำเนินการยังไม่ได้รับการกำหนดหรือหารือ เป็นสถานะเริ่มต้นของการดำเนินการใหม่ รอการตัดสินใจ Decision pending การดำเนินการได้รับการกำหนดแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการตัดสินใจว่าจะดำเนินการหรือไม่ อยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารประกอบการตัดสินใจ รอการดำเนินการ Implementation pending ได้มีการตัดสินใจแล้วว่าจะดำเนินการ แต่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการจริง เสร็จสมบูรณ์ Completed การดำเนินการได้ดำเนินการไปแล้ว ประสิทธิภาพได้รับการพิสูจน์และบันทึกไว้เรียบร้อย มีการประเมินขั้นสุดท้ายแล้ว ยกเลิก Discarded สถานะยกเลิกจะถูกกำหนดเมื่อมีการตัดสินใจว่าจะไม่ดำเนินการ ซึ่งอาจเกิดขึ้นเมื่อความเสี่ยงด้านต้นทุน เวลา หรือกลยุทธ์ทางธุรกิจ มีความสำคัญมากกว่าความเสี่ยงด้านเทคนิค การติดตามสถานะอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราบริหารจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
การประเมินประสิทธิภาพของการดำเนินการถือเป็นหัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้เลยนะคะ ดำเนินการเสร็จสิ้น เมื่อการดำเนินการตามแผนที่วางไว้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ประเมินค่าใหม่ เราจะต้องประเมินค่า occurrence และ detection ใหม่ กำหนด เอ พี ใหม่ และกำหนดลำดับความสำคัญของการดำเนินการใหม่ ยืนยันประสิทธิภาพ โดยจะต้องมีการทดสอบและยืนยันประสิทธิภาพของการดำเนินการด้วยค่ะ เมื่อมีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ค่า occurrence และ detection จะต้องถูกประเมินใหม่ และอาจมีการกำหนดลำดับความสำคัญของการดำเนินการใหม่ การประเมินใหม่ควรขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของการควบคุมด้านการป้องกัน และการตรวจพบ และค่าที่ปรับปรุงแล้ว ต้องอ้างอิงจากตารางการให้คะแนน occurrence และ detection ของ D F M E ค่ะ
หกจุดหนึ่ง การกำหนดมาตรการแก้ไข recommended actions สามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ ค่ะ มาตรการป้องกัน prevention actions เพื่อลดค่า occurrence O โดยมุ่งเน้นที่การแก้ไข failure cause F C เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก นี่คือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดความเสี่ยงในระยะยาวค่ะ มาตรการตรวจจับ detection actions เพื่อลดค่า detection D โดยมุ่งเน้นที่การพัฒนา current detection controls ให้สามารถตรวจจับ failure mode หรือ failure cause ได้เร็วขึ้น ก่อนที่ปัญหาจะไปถึงลูกค้าคนถัดไป มาตรการลดความรุนแรง Severity Reduction Actions เพื่อลดค่า Severity S ซึ่งทำได้ยากที่สุด มักต้องพิจารณาในระดับการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ D F M E A หรือการเปลี่ยนแปลงกระบวนการครั้งใหญ่ค่ะ ตัวอย่างจาก F C แรงกดเครื่องเพรสไม่เพียงพอ ติดตั้ง Pressure Sensor พร้อม alarm กรณีแรงกดต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ เพื่อเตือนโอเปอเรเตอร์ทันที และมีระบบ Interlock หยุดเครื่อง และทบทวนและปรับปรุงแผน Preventive Maintenance P M ของเครื่องเพรส โดยเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบ และบำรุงรักษาวาล์วไฮดรอลิกค่ะ
หกจุดสอง การติดตามและประเมินผลใหม่ Tracking and Re-evaluation เป็นหลักการสำคัญที่ว่า มาตรการที่เราทำไปนั้นได้ผลจริงหรือไม่ และลดความเสี่ยงได้ตามเป้าหมายหรือไม่ การติดตามผลและประเมินซ้ำเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ P F M E A เป็นเครื่องมือที่มีชีวิตและมีประสิทธิภาพค่ะ สถานะ เราต้องติดตามความคืบหน้าของ recommended actions อย่างสม่ำเสมอ เช่น Open In Progress Completed Close และบันทึกผลการดำเนินการ Revise S O D A P หลังจากที่มาตรการแก้ไขได้รับการนำไปปฏิบัติ และมีข้อมูลยืนยันผลลัพธ์แล้ว ทีมงานจะต้องทำการประเมินค่า Severity S Occurrence O และ Detection D และหาค่า Action Priority A P ใหม่ค่ะ ความสำคัญ การประเมินซ้ำนี้ทำให้ P F M E A เป็นกระบวนการที่ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง Continuous Improvement และมั่นใจได้ว่า ความเสี่ยงถูกจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนค่ะ
นี่คือตัวอย่างผลการวิเคราะห์ขั้นตอนที่ หก หรือ Optimization นะคะ ในตารางนี้เราจะเห็นช่องสำหรับ Recommended Actions Responsible Person Due Date Action Status Completed Date และที่สำคัญคือ Revise S Revise O Revise D และ Revise A P ค่ะ การมีช่องเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานได้อย่างเป็นระบบ และเห็นผลลัพธ์ของการปรับปรุงความเสี่ยงได้อย่างชัดเจนค่ะ